ตลาดวงเวียนใหญ่นะครับ กุ้งหอยปูปลาของทะเลเยอะแยะเลยนะครับ ที่ตลาดวงเวียนใหญ่เนาะ ของทะเลนะครับ เยอะแยะเลยเนาะที่ตลาดวงเวียนใหญ่ มีหลายไส้ ให้เลือกซื้อนะครับ พาพี่น้องเลาะชมที่ตลาดวงเวียนใหญ่ก่อนเด้อ เวลาประมาณ สิบโมงนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นขายผักขายพวกของทั่วไปนะครับ ของแห้งนะพริกกระเทียม อันนี้เป็นโซนข้างในนะครับ เขียงหมูเขียงปลาเยอะแยะเลยครับพี่น้อง นี่คือตลาดวงเวียนใหญ่นะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ อ้าว ของทะเลเยอะแยะเลยนะครับ โอ้กุ้งหอยปูปลาเนาะโอ้ปลากระพงไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย สุดยอดสุดยอด ดูพี่น้อง นี่จะเป็นปลาอินทรีหรือเปล่าครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เนาะ ไทย พาพี่น้องย่าง วนไปวนมาแถวนี้แหละครับ นี่ ลูกส่งลูกชิ้นก็มีนะครับ หมูเห็ดเป็ดไก่มีครบครบหมดทุกอย่าง พาพี่น้องเดินแบบเร็วๆแน่เนาะครับ วันนี้ผมก็มาซื้อ ปลาหมึกนะครับปลาหมึกกับกุ้งเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดู หมูหมึกกุ้ง วงเวียนใหญ่มีครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกซื้อนะครับ พี่เอาเอานี้โลหนึ่งครับ บอกใครซื้อกุ้งนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อันนี้น่าจะเป็นกุ้งขาวนะครับตัวนี้น่าจะเป็นก้ามกราม ตลาดวงเวียนใหญ่นะครับพี่น้อง โซนนี้น่าจะเป็นหอยนางรมนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย ของทะเล พี่เอาโลหนึ่งนะครับ โลหนึ่ง ขึ้นซิง ขึ้นซิงขึ้นซิง ซื้อกุ้งไปย่างกันเด้อพี่น้อง ครับ ได้มาแล้วครับ ไป รอไปเรื่อยๆ ดูพี่น้อง โอ้โห อันนี้เขาเรียกปูอะไรเนี่ย ปูไข่นะครับ สุดยอดเลย ของทะเลเยอะแยะ ถ่ายข้างนอกเบิ่งกัน ถ่ายมุมนอกให้เบิ่งกัน โอ้โห นู่นนะ ปลาหมึก ปลาหมึก สองร้อยกว่าบาทครับ บรรยากาศข้างนอกตลาด ของทะเลเต็ม ตลาดวงเวียนใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวไส้ก็สิจบไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง ไปย่างกุ้งก่อนเด้อ พ้อกันคลิปใหม่ครับ อ้าว ถือ ซื้อโลหนึ่ง นี่รถที่ขับมาก็ได้